พบกับเมนูอาหารที่มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ชนิด วันนี้เรามาอยู่กันที่ The Walk ราชพฤกษ์ซึ่งมีร้านอาหารที่มีเมนูมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ชนิด ซึ่งร้านนั้นก็คือ ร้าน Masaru ซึ่งเป็นแหล่งรวมเนื้อหลากหลายชนิด อีกทั้งยังมีเมนูอาหารที่มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ อย่าง เมนูแรกของวันนี้นั้นก็คือ วากิว burn ไฟ top ไข่ปลานั่นเอง เนื้อวากิวชั้นดีที่มีไขมันแทรกเล็กน้อยนำมา burn ไฟ พอสุกกำลังดีทาด้วยซอสของทางร้าน และจบด้วยการวางไข่ปลาแซลมอนความหอมของเนื้อที่ลนไฟ กับความหวานของไข่ปลาผสมผสานเข้ากันจนกลายเป็นรสชาติที่เยี่ยมเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณไอซาวะพนักงานออฟฟิศที่รับประทานอาหารร้านนี้เป็นประจำ ผมก็ค่อนข้างชอบอาหารร้านนี้มากเลยนะเออทุกๆสองสัปดาห์เนี่ยผมต้องแวะมากินร้านนี้เป็นประจำเพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยอร่อยอร่อย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวากิวเนื้อแกะร้านนี้เขาก็มีหมดมีเนื้อหลากหลายชนิดให้เลือกว่าดีเลยทีเดียวครับผมชอบมากคนชอบเนื้อชอบกินเนื้อแล้วก็ชอบดูดเนื้อ เมนูต่อไป ลิ้นวัวออสเตรเลีย เนื้อวัวออสเตรเลียที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีนำส่วนลิ้นวัวมาสไลด์บางพอดีคำแล้วนำจุ่มลงไปในน้ำซุปหมาล่าที่มีความเข้มข้นสูง ตบท้ายด้วยการจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ทั่ว และเราก็จะได้ลิ้นวัวที่ชุ่มไปด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำซุปหมาล่านั่นเอง เมนูทานเล่น ถ้าพูดถึงเมนูทานเล่นของร้าน Masaru มีหลากหลายมากมายหลายเมนู เราขอนำเสนอหนึ่งเมนูเด็ดของทางร้าน นั่นก็คือ ไก่ทอดคาราอาเกะนั่นเองนำเนื้อไก่ไปชุบแป้ง และนำลงกระทะทอดไฟกำลังดีจนเนื้อไก่สุกและแป้งเหลืองทองเป็นประกาย จิ้มกับซอสมะเขือเทศเพื่อตัดความเลี่ยน เรียกได้ว่าอร่อยกำลังดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณยูมิกัน พนักงานสาวออฟฟิศที่ชอบทานของกินเล่นที่ร้านนี้เป็นประจำ
ดิฉันชอบกินไก่ร้านนี้มากเลยค่ะ กินแล้วมันทำให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่าค่ะ โดยเฉพาะไก่คาราเกะร้านนี้ค่ะ เวลาเอาไปจิ้มซอสนะคะฉันเอาไปจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
เมนูขนมหวาน ถ้าพูดถึงเรื่องของหวานแล้ว ร้านนี้ก็มีเยอะไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นไอศครีม เยลลี่ หรือทัฟเฟิล แต่วันนี้เราขอนำเสนออีกหนึ่งเมนู นั่นก็คือ สตรอเบอรี่บิงซูนั่นเอง น้ำแข็งใสที่ปั่นละเอียดราวกับหิมะแค่เพียงเอาลิ้นสัมผัสเบาๆ ก็ละลายหายไปในทันที มาพร้อมกับซอสสตรอเบอรี่ ที่หวานหอมละมุนลิ้น เข้ากันกับบิงซูได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว ก็ถ้าใครอยากกินก็มากันได้ครับ ร้าน Masaru เชื่อว่ามันมีตามห้างทั่วไปแหละ หาได้เลย สาขาไหนใกล้บ้านคุณก็ตามนั้นเข้าไปหากินกันได้เลย มีหลายเมนูจริงๆฮะ เลือกได้เพียบ กินให้จุก และข้อดีคือมันเป็นบุฟเฟ่ต์ฮะ สั่งได้เรื่อยๆ ก่อนจากกันไปฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ สำหรับท่านใดที่ผ่านทางมาก็ฝากกด subscribe กดติดตามนะฮะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องผมด้วยนะครับผม เอาละฮะ ไว้คลิปวิดีโอหน้าจะมากินหรือมาเล่นเกมหรือมาสุ่มหรือทำอะไรก็รอติดตามชมได้เลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม